ครับยามเย็นวันนี้อยู่กับ Civic นะฮะตัวนี้เป็น ES เลยนะครับ สีเทา rainbow สีสวยเลยอันนี้ฮะมาดูฮะอัปเกรดไฟหน้านะฮะ LED bar นะครับตัวนี้ฮะเป็น LED bar นะ step แรกครับเปิดฮะ พอเปิด step แรกนะครับเราจะเห็น LED bar วิ่งแบบนี้ฮะ เป็นสี blue ก่อนนะฮะแล้วมาเป็น ice blue แล้วค่อยเป็นสีขาวแบบนี้ฮะ มีทั้งหมด3สีนะฮะแบบนี้ในตัวเดียวกัน ส่วนวงแหวนนะครับก็ขึ้นพร้อมไฟหรี่เหมือนกันเดี๋ยวปิดเปิดใหม่ทีฮะ ปิดเปิดครับ เราจะเห็นว่าวงแหวนขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ LED bar ทำงานด้วยนะฮะวิ่งไปวิ่งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะฮะเปิดไฟเลี้ยวฮะไฟเลี้ยวเป็น sequential นะฮะแบบวิ่งนะฮะแบบวิ่ง สวยเลยนะฮะแบบนี้ฮะ สีสวยด้วยไฟสวยด้วยนะฮะ อันนี้เราเช็คค่าความสว่างให้แล้วนะฮะสว่างกว่าเดิมนะครับอันนี้ฮะ พร้อมกับการตั้งค่าไฟหน้านะฮะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเห็นลำแสงที่พุ่งไปไหมฮะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้อัปเกรดหลอดนะครับด้านล่างเป็น LED ด้วยนะครับเปิดฮะ นี่ครับเป็น LED แบบนี้ฮะสวยๆเลยนะครับอาจจะฟุ้งหน่อยนะฮะแสงเพราะแสงแบบสว่างมากๆแสงมันจ้ามากเลยสำหรับ LED Light Bar ตัวนี้นะครับแสงจ้ามากๆครับ เดี๋ยวขออีกที่นะฮะสวยๆนะฮะปิดฮะ เปิดครับ เปิดไฟหรี่จะเห็นไฟวิ่งแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะครับจนกระทั่งเป็นสีขาวนวลแบบนี้โอ้โหใครใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะต้องมาแล้วนะครับต้องจัดแบบนี้แล้วนะฮะ สนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ